สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะน้องฟ้าเพิ่นก็ได้ฝันล่าสุดค่ะ โค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปเที่ยวงานค่ะ ไปเที่ยวงานรถบักหลายคันจอดเบิดทุกคันแต่บ่มีป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะบ่มีเลขบ่มีเลขแนมบ่เห็นเลขในป้ายทะเบียนรถแต่สิมีสะดุดตาแค่คันเดียวค่ะ ที่เพิ่นแนมเห็นเลขแล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะน้องตอนนี้น้องฟ้าเพิ่นก็ได้นั่งถ่ายอยู่เฮือนเพิ่นเนาะค่ะเนาะนั่งถ่ายอยู่กับลูกเพิ่นเพื่อที่สิเล่าความฝันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ไปค่ะ ไปรับชมรับฟังความฝันกับน้องฟ้าพร้อมๆกับสาวหนิงค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้าสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีครับน้องฟ้าสวัสดีครับ
ค่ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะก็มาติดตามน้องฟ้าเป็นอีกโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี หลังจากพระธุดงค์ครับมาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านครับบอกเลขสามตัวน้องฟ้าได้เนาะครับน้องฟ้าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบอกตัวใดก็ครับพระธุดงค์ไหมครับ
สามเจ็ดสี่ค่ะ
สามเจ็ดสี่ยืนอยู่หน้าบ้านเลยเนาะ
แม่นค่ะ
พระธุดงค์นี่เพิ่นห้องบอกเลยแม่นบ่ครับ
ก็บ่ได้ร้องบอกค่ะ เพิ่นให้พรแล้วเพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้เลขเลยนะคะ
โอ้ให้พรแล้วก็ให้เลขเลย
แม่นค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะมันมาติดตามวังสองเสมอนี่แล้วก็บ้านเลขที่บ้านอีหยังก่อนคือครับ
ห้าสองค่ะ
บ้านเลขที่บ้านห้าสองครับบัดนี้มื้อคืนนี่ที่บ่ครับ
แม่นค่ะ เมื่อคืนฝันอีกค่ะ
ฝันอีกครับท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายครับแนวไหนครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับจักน้อยครับ
ก็จำได้พอลางๆเนาะค่ะ ฝันว่า
ครับ
ไปงานบุญนี่ล่ะค่ะ
ไปงานบุญ
ก็รถจอดหลายคันนะคะ
ครับผม
คนก็หลายอยู่วัดวานี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เขาไปทำบุญ ย่างไปย่างมานะคะ
ครับ
รถหลายคันบ่เห็นเลขทะเบียนจักคันค่ะ แต่ว่าไปสะดุดตาคันหนึ่งค่ะ
คันเดียว
สีบรอนซ์เงินค่ะ
สีบอลก็จำหอดสีได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ทะเบียนรถได้หลายคันจอดนี่บ่มีทะเบียนบ่
บ่มีทะเบียนบ่มีตัวเลขค่ะ
ห่วยแต่สะดุดตาคันเดียว
สะดุดตาคันเดียวค่ะ
สีบอลเงิน
ค่ะ
รถไผละมาจอดอยู่หั่นครับ
ก็น่า น่าจะเป็นคนที่เขามาร่วมทำบุญกันในงานน่ะค่ะแต่ว่าบ่รู้คนค่ะ
ฮู้บ่ โอ้ครับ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  อืมนึกว่าแต่รถน้องฟ้าเนาะ
บ่ค่ะ
สะดุดตาแนวไหนน้องฟ้าครับ
เป็นเลขไปเจอเลยค่ะ สองตัวเค็งๆเลยค่ะ
สีแดงหรือสีดำหรือสีทะเบียนรถ
ก็สีทะเบียนเขียวเขียวปกตินี่ล่ะค่ะ
อืมครับคือเขียวปกติเนาะ
ค่ะ
ตัวไหนล่ะเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
หกสี่ค่ะ
หกสี่
ค่ะ
โอ้เป็นตัวเลขหกสี่ครับ F เอาบ่มีสามตัวบ่ครับนี่
บ่ค่ะ ตัวนี้เห็นสองตัวค่ะ
เห็นสองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
อืมอันนี้ฝันมาใหม่ๆฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะ ค่ะ
ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นน่ะหมาเห่าครับขอโทษขออภัย <laughs> นะครับเนาะ
ค่ะ
น้องฟ้านี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นมีโชคมีลาภครับ มาติดตามไปฝาก เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี เนาะจังไดอีกครับเห็นทะเบียนรถแล้วก็จังไดอีก ลูกเพิ่นครับ
<chuckles> ก็หลับแล้วก็ตื่นน่ะค่ะ
ตื่นเลย
แม่นค่ะ ความฝันก็จบเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ
จบแค่นี้สั้นๆ
ค่ะสั้นๆค่ะ
อ้าวครับผม บาดนี้พระธุดงค์เพิ่นมาหาบ่
ในความฝันน่ะบ่เห็นครูบาค่ะ เห็น เห็นคนพอลาง ๆ แล้วก็เห็นรถนะคะ ลานจอดรถ เห็นเป็นตัวเลขเลยค่ะ
โอ้ครับ
ป้ายทะเบียนน่ะค่ะ
โอ้ครับครับครับเนาะ
ค่ะ
เอา
รถจอดอยู่หลายคันแต่ว่า
แม่นค่ะ จอดอยู่ลานค่ะลานจอดรถ
บ่บ่เห็นแตะเลข
แม่นค่ะ บ่เห็นตัวเลขของรถ
อืม
อ๋อ
คันอื่นน่ะค่ะ
ค่ะ
อายุน้องฟ้าจักปีครับขอโทษ
ยี่สิบสาม ปีค่ะ
อายุยี่สิบสามปีเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ้าวก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเด้อครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะขอมีขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องฟ้าครับเป็นเลขสามตัวชุดเก่าพระธุดงค์มหาแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นเลขล่างสองตัวครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนั้นก็เป็นทะเบียนบ้านเนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่
ห้าสิบสอง ค่ะ
ทะเบียนบ้านบ้านเลขที่ครับอาจเพิ่นสิมาให้เลขล่างก็ได้หกสี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
หกสี่ ค่ะ
ครับผมครับผมเนาะ
อ๋อ หกสี่ชัดเจนชัดแจ๋วเลย
เอา
ชัดแรงค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
ในความฝันน่ะ
เป็นตัวเลขที่สวยงามอีกสุด
อ๋อค่ะ
แม่นค่ะสองตัวค่ะ
หนึ่งครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวให้น้องฟ้าไปพักผ่อนเบิ่งลูกนะครับลูกเพิ่นอยู่พุ่นครับ
ค่ะ
<laughs> นั่งคนละครับอันบอกเลขเป็นอยู่บ่หน่อยๆนี่
<chuckles> งวดก่อนเพิ่นบอก ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หากออก สิบเอ็ด ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็ว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น
โอ้
แม่ผัดซื้อเลขบ่เป็นค่ะ
อืมเอาตรงๆเลยวะ
อืม
ค่ะเพิ่น
งวดนี้เพิ่นบอกยังคะ
ก็บ่ทันได้ถามเพิ่นน่ะค่ะ
โอ
เอิ้นมาเอิ้นมาบักละเอิ้นมา
้
ลอง
มา
ถามเพิ่
มาถาม
หาลุงแหน่
นเบิ่งค่ะ
ลอง
ลูก
ว่าสิให้
มาถาม
มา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 
เลขออกหยังเนาะ บอกเพิ่น เพิ่นสิให้ค่าขนมสวัสดีครับผมก่อน
สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ับ
น้องน้องชื่ออะไรครับ
น้องบูม
น้องบูม
น้องบูมครับ
น้องน้องน้องบูมมีมีตัวเลขตัวไหนครับงวดนี้
เลขออกอิหยังบอกเพิ่นลูกอืม
เลขเลขออกยังครับ เลขออกยัง
ออกหยัง เก้าหยังครับ
เดี๋ยว
ที่หนึ่ง
ฮะ
ไก่ที่หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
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 เก้าศูนย์หนึ่งครับ
อ
สามืตัวเลยค่ะ
ม
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้า
เก้าศูนย์
เนี่ยงวด
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
เลขสองตัวละบาทนี้เลขสองตัวหูปะ
สองตัวไม่หยังแน่ ออกอิหยังสองตัว เลขออกหยังนอหึ หนึ่งหยัง แต่อมมือหนึ่งหยัง
หนึ่ง
หนึ่งหยังอีกตัวหนึ่งหนึ่งหยัง หนึ่ง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชม
ห้าโอ้ สองตัวหนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งห้าครับเอฟซี
สองตัวหนึ่งหาครับ
เนาะโอ้
ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
ผมครับ
กระซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเด็ก
เด้อค่ะ ค่ะ
อืม
เอาอัน
หน่อย
สองตัวหนึ่งห้า
แม่น้องฟ้ากับกับลูกไผสิแม่นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับครับผมขอบคุณครับน้องฟ้าขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องฟ้าขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ เลขสามโตวค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นเลขที่ลูกชายเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ เลขสองโตวค่ะ หกสี่ หกสี่ เป็นเลขที่น้องฟ้า เพิ่นเห็นอยู่ในป้ายทะเบียนรถ สะดุดตาแบบแห้งเพิ่นว่าค่ะ เลขสองโตหนึ่งห้าหนึ่งห้าเป็นเลขที่ลูกชายเพิ่นบอกคือกันเนาะค่ะหนึ่งห้านี่ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมเทื่อมีโชคใหญ่กับน้องฟ้าค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ